ชาวบ้านในตำบลร่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เดินทางมาร่อนทองกันเป็นประจำทุกวัน เพื่อหารายได้เสริมจากการทำอาชีพหลัก โดยในทุกๆวัน ชาวบ้านที่ว่างจากงานประจำ จะนิยมแวะไปเสี่ยงโชค เพื่อใช้เลียง ลักษณะคล้ายหมวกเวียดนาม ในการร่อนทอง บางรายใช้วิธีการงม และบางรายก็ใช้วิธีการขุดหาทองคำ อย่างคุณป้ารายนี้บอกครับว่าปกติแล้วก็มีอาชีพทำไร่ทำนา แต่เมื่อว่างจากการทำงานก็จะชวนเพื่อนหรือญาติๆมาร่อนทองเพื่อหารายได้ เวลามาร่อนทองก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ถือเป็นอาชีพที่เป็นการเสี่ยงโชค แต่คุณป้าก็เก็บเล็กผสมน้อยเป็นรายได้เสริมเดือนละหลายพันบาท
ที่ทุกวันนี่ก็ถ้าดวงดีก็ได้ บางวันก็ไม่ได้เลย เมื่อวานไม่ได้เลยสักไรบางคนวันหนึ่งก็ได้เป็นบาทนะเมื่อก่อนทำกันน่ะ ได้แต่เดี๋ยวนี้หายากแล้ว
ทอง 1 บาท
ก็ได้2 เม็ดที่ว่าอมหินนะเมื่อวานที่ป้าได้อะนะ
ไปขายได้เท่าไหร่
ถ้าไปขายได้ก็สัก300ได้แหละมั้ง
2 เม็ดนะ
ประมาณนะ ได้สัก300ได้เพราะทองแพงถ้าทองแต่ตอนนี้ทองแพงถ้าว่าดีมาก็ถ้าไม่แพงก็ สัก200ก็เก็บเอาไว้ก่อนก็ยังไม่ได้ขายเก็บสะสมไว้ก่อนไง เดี๋ยวพอนั่นเราเดี๋ยวพอได้เยอะๆเราค่อยไปขายตอนนี้มันยังได้น้อยอยู่ วันนี้ป้าไม่ได้เลย ได้แต่อะไรๆที่ลูกเห็นนั่นแหละได้ไม่ได้ป้าก็ร่อนให้ได้วันหนึ่งป้าก็กลับเดี๋ยวตอนเช้าป้าก็มีความหวังป้าก็มาอีกเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เราก็ต้องได้คิดเพราะนั้นแหละ
ทางด้านคุณกฤษดาหมดน้อยหรือครูเล็กกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บอกครับว่าแหล่งร่อนหาทองบางสะพานจะอยู่ที่บริเวณลำธารที่พัดทองคำไหลลงมาจากเทือกเขาตะนาวศรีจุดที่ชาวบ้านนิยมไปร่อนทองจะเป็นแนวยาวตามลำธารประมาณ 4 กิโลเมตรการร่อนทองก็ไม่ยากครับเพียงแค่มีอุปกรณ์ในการร่อนทองที่เรียกว่าเลียงและใช้พลั่วตักก้อนทรายบริเวณที่คิดว่าจะมีทองอยู่นำมาร่อนออกจนกว่าจะพบทอง หลังจากที่ร่อนทองได้แล้วก็จะมีผู้ซื้อรายย่อยในชุมชนมารับซื้อทองจากชาวบ้านและชาวบ้านยังสามารถนำไปขายได้ตามร้านหรือศูนย์เรียนรู้ที่นำทองไปทำเครื่องประดับซึ่งราคาทองของที่นี่ก็จะสูงกว่าราคาตามท้องตลาดทั่วๆไปเนื่องจากเป็นทองนพคุณทองคำธรรมชาติที่มีราคาสูงกว่าทุกแหล่งในประเทศและเชื่อกันว่าเป็นแหล่งทองคำเนื้อดีที่สุดของไทยทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางมาเสี่ยงโชคด้วยการร่อนทองที่นี่ครับ
คือราคาทองบางสะพานจะสูงกว่าทองทั่วๆไปประมาณ1 เท่า เพราะว่ามันเป็นของหายากครับทองบางสะพานเป็นทองที่มีพุทธคุณในตัวผู้ใดมีไว้ครอบครองจะเป็นสิริมงคลทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกและทางอากาศ ราคาขายทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นทองผง จะราคาอยู่ประมาณหุ่นละ700 บาท1 บาทมี40 หุ่น ถ้าเป็นทองเกล็ดก็จะอยู่ประมาณ 1,000 บาทหุ่นละ 1,000 บาท ถ้าเป็นทองเม็ดนะครับจะอยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทถ้ายิ่งใหญ่ก็คือยิ่งแพงผู้ขายหรือผู้ร่อนได้หรือเจ้าของทองเป็นผู้กำหนดราคาส่วนราคาท้องตลาดนั้นเป็นแค่เอาไปอิงไว้เท่านั้น เช่นบาทละ 40,000 ของเราก็น่าจะสัก 40,000 ถ้าทองทั่วไป 30,000 ของเราก็น่าจะสัก 60,000 ความงามรูปลักษณ์เป็นรูปพระพุทธรูปเป็นรูปหอยสัง เป็นรูปกระต่ายเป็นรูปนกอันนี้ก็จะมีราคาขึ้นตามความงามของประติมากรรมธรรมชาติที่เสกสรรปั้นแต่งมา
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเสี่ยงโชคด้วยการร่อนทองก็สามารถมากันได้ที่ตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยที่นี่ก็จะมีเครื่องมือในการร่อนทองให้เช่าวันละ 100 บาทเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจศึกษาวิธีการร่อนทองซึ่งเป็นตำนานวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวอำเภอบางสะพานที่สืบต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษในสมัยโบราณ